โอ้ย เจ็บขาอีก อัน โอ้ยไม่เข้าไม่เข้า <laughs> ไม่เข้าทั้งคู่ โอ้เข้า สองหนึ่ง โอ้ย
ไปยิงเสย
ให้ได้นะลูกสองสองเร็ว โอ้ย โอ้ โอ้ยสามสามหนึ่ง สามหนึ่งอะนะรุ่นพี่นำมาลูก โอ้ย โอ้โหสามหนึ่งเหมือนเดิม <laughs> สามหนึ่งเหมือนเดิม เข้าอยู่แล้วเร็วชัยวัฒน์ เออสามสอง <laughs> โอ้ยสี่สอง สี่สองสี่สาม สี่สามอ่ะ
นก นก เอาหน่อย
โอ้ย ห้าสาม ห้าสาม โอ้ย โอ้ยหกสาม โอ้ยหกสี่ โอ้ยเจ็ดสี่เจ็ดสี่แม่
ไป
โอ้ย เจ็ดห้า
เฮ้ยไปอยู่จิ้มเว้ยไปอยู่จิ้มอย่างเดียว
เจ็ดห้าแล้วเจ็ดห้า
ไปอยู่จิ้มไปอยู่จิ้ม พูดอะไรอ่ะ
ทำไมเขารุ่นน้องชนะเลย
โอ้ยเจ็ดห้า